พวกมึงกำลังหาอะไรกันอยู่ครับพวกมึงเตรียมอะไรอยู่ครับบอกเซอร์ไพรส์เพื่อนไอ้ป้อมมึงเห็นนี้ดูมึงมิง้งดิอ่านี่คืออะไรเรียนทองเรียนทองเรียนเงินเอาช็อกโกแลตด้วยเดี๋ยวเอาปิโฟเอาอย่างอื่นอีกวะขายบ็อกกี้บ็อกกี้เอาบ็อกกี้ไปเสียบบ็อกกี้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นโล่งไหมมึงอยากซื้ออะไรให้มันกินน่ะมึงเลือกนี่ไงเยอะแยะนี่อหมีอ๋อโควลานี่ยหมีจะอ้อ้นเท่าไหร่ม้างวะกูหาไว้พวกมึงได้แล้วอะอะถ้าวางแบบนี้พวกมึงไปจัดการกันเองจะใส่อะไรก่อเป็นเนี่ยมีเก๊กไหมอะไรรอบรแล้วมึงจะใส่อะไรอีกใส่อะไรรอบๆต้องหาอะไรไปปักๆอ่ะเออเอออันนี้นี่ไงนี่ไงบ็อกกี้ก็ได้หรือว่าเอาอันนี้เอาอันนี้ไปถุงนึง เอาเอานี้เอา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 เออย่าเอี้อาเอาะอรเอาเอาเอาอาเอาเอาเอเอา่อาอาอาเอาเอเอาเอเอาเอาอเอีเอาาเเออเอาาอาอาอไเ้าอาาอาเอเอาเอาเนาอเอาาเอาเอาอาออันอเอเอาเอาเอาเออเอาเอาเอาเเอาเอกอเอาอเอาเอาอเอาออาออาอาอเอพอเอออเอเอะอเออาเมอาาอาางอาอาเ เออนะมันไม่ดีฝั่งนี้นี่นี่มันอยู่ช่องนี้มันอยู่ช่องนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันอยู่ช่องนี้อันนี้แม่งก็ยใหญ่ใหญ่โอ้ใหญ่ไปอย่นั้นเนี่ยมึงเลือกเลยอยากได้ของจอยหรือว่าสีสีอะไรบ้างอ้ยเนี่ยสีชมพูสีดำก็ได้สีชมพูก็ได้สวยดิเออโอเคเออโอไปจ่ายตังค์ เรื่องเล่นเราจริจังเดี๋ยวมึงมึงต้องจัดตั้งแต่อยู่บนรถกูเลยก็เนี่ยไปถึงมึงจะได้เอาลงไปเลยเนี่ยเนี่ยเรื่องเล่นๆเนี่ยพวกมึงจริงจังจริงจังชิบหายคืองานหาสาระอะไรพวกมึงมันมีฐานนะคนนี้เป็นฐานเออกูเดินไปขอซื้อถ้วยร้านเป็ดเดี่ยวเขาไม่ขายเขาบอกกูว่าไม่ขายแล้วมึงบีบอะไรเนี่ยกูก็เลยแล้วเขาก็บอกเขามีถ้วยผมอ๋อเอาเมีอแล้ว อโอ้ขอบคุณมากครับนี่โอนมึงดูไว้พนักงานยังเป็นใจเลยเขาช่วยกูใส่ถุงมด้วยน,ยนี่วันเกิดมึงเนี่ยนี่เดี๋ยวไปจัดบนรถนะแล้วเนี่ยจัยยบบนรถแล้วก็ให้ป้อมถิวไว้ ม,ม,มึงไม่คิดจะพูดอะไรกับเพื่อนหน่อใชอ่อัดวิดีโอวไว้ให้อ้นดเาาูเรามาเรามาเรามาเซอร์ไพร์อ่ามาเซอร์ไพร์

บ,าบา้านนู้นบ้านนู้นบ้านที่มเป็นบาสอยู่หน้าบ้านทำไมมึงไม่ไปจุดหน้าบ้านวะระหว่างที่รอมันเดินมาเดี๋ยวเขาไปจุดหน้าบ้านเดี๋ยวไปจุดหน้าบ้านกดออดเรียกกันตาม มึงโทรหามันดิโทรหามันไม่ยินหรอกโทรหามันโทรหามันมือถือแล้วนีวะน่ารักเหรอ เอาจุดเทียนนี่จุดเทียนเขียตกใจว่ะ ะโอ้โหตาโอ้โหอยตออ้เยเสียเงี้ยเสียเงี้ยเร็วๆๆๆเร็วๆเร็เร็วๆวๆเร็ววเร็วๆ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 เร็ววเร็วรเร็วๆๆ Happy birthday to you ต้องทำอะไรอยากให้เชียร์ให้เป็นดาวอยากให้ทำให้เป็นดุแฮปปี้บัดแฮปปี้บัดเดนต์ดูยูโอ้ยแฮปปีัดเน่เกิดเว้ยโอ้โหหันน้ำวนโอ้โหว้ายตก็ต้องเวียนถามรอบน่ะในกรูเวียน เอาดับแล้วเอาอันมึงจุดให้มันเป่ากันไม่หมดเลยบอกเลยว่าบอกว่าพะโล่หมดโอ๊กยี่แม่งหักมึงก็หักหมดแล้วเอาทำยาดแล้วให้ตาเทียนยื่ใส่มึงก่อนแอบีปเบิร์นเนี่ยทูดู ตอนแรกตอนแรกมจะไม่เมาหรอกไอ้เรืองแล้วเป็นไงครับเมาอ๋อปิดประตูบ้านไหม